คนที่มีวุฒิภาวะสูงเขาดูกันยังไง วุฒิภาวะมันหมายถึงความสามารถในการยับยั้งชั่งใจหรือควบคุมอารมณ์ตัวเอง ถ้าสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่เราจะมีบุคลิกและพฤติกรรมด้านอารมณ์ที่ดีมาก เพราะคนที่มีวุฒิภาวะสูงแบบแรกเลยนะครับ เขาจะเป็นคนที่ไม่อยากรู้เรื่องคนอื่นเลย เขาจะคัดเฉพาะสิ่งที่ดีๆ รู้แล้วมีประโยชน์กับตัวเขาเท่านั้น สอง เป็นคนที่ไม่ตัดสินใคร เพราะรู้ว่าทุกคนมีเหตุผลในแบบของตัวเองสามครับ เป็นคนที่รู้ว่าความสุขของตัวเขาเองคืออะไร พอรู้แบบนี้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายๆสี่ครับ เป็นคนที่รู้ว่าคำพูดนั้นคมกว่าใบมีด เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าบางเรื่องควรพูด บางเรื่องก็ไม่ควรพูด เพราะมันจะเป็นการทำร้ายจิตใจคนห้าครับ เป็นคนที่ชอบพูดแต่ข้อดีของคนอื่น ซึ่งมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีด้วย เพราะรู้ว่าข้อเสียนั้นมันมีกันทุกคนแหละ แล้วพอพูดข้อดีไปนะครับ จะทำให้คนอื่นรู้สึกดีแล้วมีกำลังใจมากขึ้น วุฒิภาวะจึงไม่ใช่เรื่องของการที่เรามีอายุเท่าไหร่ แต่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติต่อตัวเองและผู้อื่นต่างหากล่ะครับ ลองเช็คดูนะครับ ถ้าเรายังขาดข้อไหน พยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนาขึ้นครับ เราจะได้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงครับ